ผู้ที่เราเอาอยู่นี่เรายังบ่เคยมีลูกบ่จ้ะ
ยัง
อื
เออยังบ่ได้มีลูกนำกัน
ม
โดย
บ่ตอนตอนเรามาเอาอยู่นี่เราบ่ได้มีลูก
ที่มาเอาลูกป่าเจ้า
โดย
นำกันบ่
ยัง
เอ
อื
อ
ม
แม่ห้าง
เนาะเนาะ ที่ว่าเราเอาอยู่บ้านเมืองจันทน์น่ะเรามีลูก
แม่น
โดย
กันน้อยๆนะฮะเด้
โอ้ลูกผู้หญิงผู้หนึ่งเห็นบ่
โดย
เพราะแสดงว่าจะเป็นหมู่กันกับลาวบ่
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าสิอยู่ในและต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไลพาลุยคือเก่าพี่น้องเอ้ยพบเจอกันมื้อนี้ก็อยู่ทั้งบ้านน้องน้ำเฮือนเซเพิ่นคือเก่าพี่น้องเอ้ย ขอมาอัปเดต ทางเฮือนน้องน้ำให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมกันก่อนเนาะพี่น้องว่า ไปฮอดไสแล้วเนาะหลังจากที่ขึ้นมาแต่บ้านเนาะก็เมื่อวานนี้ก็บ่ได้ ถ่ายบ่ได้อัปเดตให้ทั้ง พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งน้ำกันเนาะมื้อนี้ก็ เข้ามาหาน้องน้ำเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มาอัปเดตให้ ทั้งพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องไป เข้าไปหาน้องกันเลย ไปพี่น้อง นี่เข้าไปหาทั้ง น้องน้ำเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย เนาะ จากเฮือนเชกลายเป็นกระต๊อบแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย อ่า แปลนเอิดเติดพี่น้องเอ้ยบัดนี้บ่เพิ่นบ่ตัดนี่นะ ป่าไม้แถวนี้ อืม อ๋อโทรมาบัดนี้แปลนเอิดเติดเนาะโดยสบายดีไอ้
สบายดี
เจ้าว่าตัดต้นไม้นี่นะ
บ่แม่น
ฮะ
บ่แม่น
ไผซะ
น้องคอย แต่คอยนั่นแหละตัดอืม
น้องเจ้า อ๋อตัดตัดเห็นยังตัดขายบ่นี่นะ
เรา บ่แม่นเราตัดเราปลูกมัน
จัดปลูกมัน
แม่น
ต้นนี้นี่นะคือปลูกบ่ต้นนี้นี่นะ หรือว่ามันเกิด
บ่แต่เก่าแต่เก่าแล้วปลูก
โอ
เป็นมากอีก้
โดยโดยแปลนมาเลยบัดนี้มาบัดนี้ตัดมุนมาเลยพี่น้องเลย
สบายด
จะตกใจีเนาะสบายดีเด้อ
อ่าโดยโดยโดย
สบายดีสบายดี
อ่า
มาฮอดจอดถึงแล้ว
อยู่ดีมีแฮง
ปวดโพลม
โดย
โดย
บาดนี่
อ่ะเข้าไปหาน้องน้ำก่อนหน่อยหนึง
จาก จากเฮือนเชกลายเป็นกระต๊อบแล้วบัดนี้เนาะ
เอ่อ
แม่
โดยโดย อ่า เนาะพี่น้อง
ไปหาทางน้องน้ำมาก่อนพี่น้อง
บ่ได้ไปก้นมันบ่มันนี่
ว่าสิไปอันนั้นเอาขึ้นยางบงเวียดแต่เวียดบ่มีรถ
ขึ้นอย่างโบงเบียด บ่มีรถไป
แม่นบ่มีรถอันนั้น
บ่บ่บ่มีรถขึ้นอ๋อบ่มีรถขึ้นอย่างโบงเนาะ
รถเขาใช้ยางบง เวียดโทร
โดยโดย
ไปไปฮอดนั่นแล้ว
อืมโดยโดย
มันว่าบ่มีรถอีกกลับคืนนี้
อ่า เฮ้ยบ่เที่ยงนี่โดย บ่ฮ้อนบ่อยู่ได้อยู่อยู่เทิงฮะ อ้าโธ่พี่น้อง นอนอยู่คนก็ตอบนี่นะ น้อย
ฮะ
นอนอยู่คนก็ตอบนี่
เจ็ดคน
เจ็ดคน
แม่น
อืม กินข้าวกินน้ำนะบ่มื้อนี้
กินแล้ว
กินแล้วเนาะ อ่า อ่า อ่าโธ่เนาะ ใช้แต่ทั้งเมียเจ้าไปใช้ใช่มั้ยนี่
เป็นไข้
เป็นไข้
แม่
อ๋อเพิ่นนอนอยู่หั่นบ่เดี๋ยวนี้
แม่
เออบ่สำบายบ่
มื้ออันนั้นมื้อมักไหหลังแหละ
โอ้เพิ่นยังบ่ได้ไปตรวจไปหยังบ่
ไป บ่
ยังบ่ได้ไปหาหมอบ่
บ่
อื
เอ่อนั่นแหละมื้อคืนไปกดมันเขา
ม เป็นไปกนมันแล้วเจ็บ
แม่น
อื
เฮ็ดเวียกหนักก็บ่ได้
ม
มื้อคืน
น้อยน้อย อ่า นี่แหละเนาะ คันเป็นนะยากนะพี่น้องเอ้ยเพิ่นเป็นได้จักมื้อแล้ว
สองมื้อสามมื้อนี้แหละ
สองมื้อสามมื้อนี้แล้ว
แม่น
อ๋อ เดี๋ยว ยากเลยเนาะพี่น้องเอ้ย เจ้าบ่ได้พาเพิ่นไปหาหมอเลยติ
บ่
อืม บ่ได้ ซื้อหืดซื้อยามาให้เพิ่นกินบ่ซะ
ซื้อซื้อบ่ดีกินยาบ่ดี
กินก็บ่ดี
แม่นกินก็บ่ได้กินบ่หาเลย
อื ม โดย
ยาเขาสองสามคนก็กินก็บ่เซาบ่ดี
โดย ไม้อันนี้นี่คือเพิ่นสิจูดไผ่ถิ่มเลยบ่หรือว่าเพิ่นสิตัดไว้
จูดทิ่มเลยแหละ
จูดถิ่มเลย
แม่น
เอาเจ้าคือบ่ขอน้ำเพิ่นไว้แหไว้เฮ็ด ห่านเฮ็ดนี่หันเฮ็ดนี่
บ่แม่นบ่เป็นแนวเฮ็ด
ฮะ
บ่เป็นแนวอย่าเฮ็ด
เอาเอา
ไม้มันละงิกละงอก
ขอไว้นี่นะตัวอะไรมันเป็นตาเขาขอไว้เฮ็ดหันเฮ็ดนี่นะ เพิ่นบ่ให้บ่
บ่ให้แล้วแล้วเขาสิซื้อต่ออีกนี่แหละ
อ๋อเพิ่นสิซื้อต่อบ่
แม่น
อืม
แม่ไม้นี่ไม้แม่นาเฮา
ไม่แม่นะ
แม่น
เออ อืมเบียดเพิ่นบ่ได้ชื่อบ่สมัยอันนี้นะ
ชื่อละเวียดตัวนี้ละเวียดเอาลง แต่ละมือนี่รถเออรถหัวแหลม
อันนี้นะ อันนี้จะเอาไปขายให้เบียดบ่นี่นะ
เวียดเอ่อเวียดขายให้จีน
เบียดเอาไปขายให้จีนต่อ
แม่น
อ่า
อยู่เวียดมีแต่ไม้อันนี้แหละบ่มีเด้อไม้วิ
อ่า แล้วอันนี้นะสิขายให้จีนบ่ไอ้ไม้ที่ตัดลงนี่นะ
แม่น
เออ เอาจักบ่ตัดนี่นะ
เอามือเอาเลย
เอามือเอา
แม่น
อ่า น้อยน้อย อ่า
อายและตัดสวยเขา
อ่า
ตักสวยเขามา แล้วก็ทาง
น้อยน้อย อืม
บ่เฮ้ยข่อยคือใส่ตัวเดียว
เสิร์ชยาวก็มาคือกันบ่
ตัด พอยาวขึ้นมามื้อนี้
อ่า
อ่า
บ่ข่อยใส่ตัวเดียวนี่ยัน
อัน ตัดออกเบิดแล้วมัน ฮ้อนแดดนะบัดนี้เนาะ
แน่
เป็นเติดอยู่พี่น้องปกติยังว่าได้ห่มอยู่นี่
เอามาข่อยยันเหือไป
ผมก็ ลมก็แห้ง
เออ
ตัดเตียงหมด
มันฮ้อนได้
หน่อย
แต่ตอนนี้ก็ยังฮ้อนพี่น้องเนาะ
อืม
อันนี้กินได้จะมื้อนี่ผมคิดอันนี้นะ สองพันเก้าพัน บ่ว่าสี่มื้อ
เอาผ้ามาได้ใช้นะ
มื้อห้ามื้อ
ข้าวเขา
ข้าวเขา
เขาให้ในในนาเขา
เออ
กินเมี่ยงบ่
เออ
ช่วงหน้าจน ช่วงหน้า
คือว่าได้ลูกเราหลายคนเด้
กูเยอะ
พากัน
ตำรวจ
พากัน
ฮะ
กูเยอะแล้วบ้างไง
จะไปไปสิ
เอ้าไอ้ป้า
อืม
กินบ่พริกหลายกว่าบ่ เมื่อยเมื่อยเด้เป็นกระเพาะย้อนใด
นี่ดึกดีเนาะ
บ่อาการเจ้า มันจะเจ็บอยู่บ่อนใดอันเกี่ยวว่าเจ็บเอว อ๋อ ทางหลังครับบ่ มองมอง
เล่าเข่าเจ้าเฮ็ดได้เล่าเข่าเจ้านี่บ่ได้ให้บ่บ่ได้ให้ใช้กระสอบบ่ ปะนี่เลยบ่
ใส่กระสอบแล้ว
จะใช่แล้วบ่
ย่าง
ชื่อกระสอบมาให้ใช่
เออนั่นแหละ
แต่ก็ขุดแต่ก็ง่าย นี่แหละนี่บ่จะบ่ได้พังบ่นี่
บ่
โอ้
พังแต่เช้านี่ชื่อื
อ ม
เช้าซ้ำเช้าเด็ด
คันเพิ่นมาปรับดินปรับหยังได้ง่ายเลยนี่
ยายเอ้ย
อืม คันบ่ง่ายมันสิบ่งามพี่น้อง มี เพิ่นมาแจ้งนะบ่ว่าสิปรับดินปรับหยังให้ล่ะ
บ่มี
บ่มีบ่
แม่
ยังบ่ทันมีเนาะ
แม่
อ๋อ แสดงว่ายังบ่ทันมี งบมาพี่น้องเอ้ยงบปรับดินนี่เนาะ มีผู้ใดมาแจ้งหยังแน่แล้ว เดี๋ยวนี้
บ่บ่มีไผ
บ่มี
แม่
บ่แต่ก่อนน่ะเพิ่นแจ้งหยังแน่แล้ว
ยัง
ยังบ่มีหยังเลย
แม่
เอาคือจังว่าเว้ายาวเว้า เว้าบุญเว้าตูนก็คือมาแจ้งอยู่เพิ่นมาแจ้งเรื่องนี้ค่ะ ว่ามาแจ้งข่าวดีอะ
จักแล้ว
บ่ฮู้บ่
บ่ฮู้บ่รู้จัก
เอ้าเนาะพี่น้อง บ่ฮู้จัก
ผ่านมา
อ่า
ปีหนึ่งแล้วเนาะ ออกไปได้ครบครบปีแล้วจะไปเดือนได้ยังไง
อืม อืม เอาเอาฉันเนาะไปเบิ่งทางโดยโดยไปเบิ่งทางน้องน้ำเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย อ๋อยังอันนี้บ่ฮ้อนบ่พออยู่ในนี่นะ
ฮ้อนแล้ว
เอา
ฮ้อนเด้
<laughs> เอาสำบายดีเด้อ
สบายดี
เออโดยสำบายดีสำบายดี
เอาบ่อะไรมาแล้วไปหน่อยเนาะ
โดย
มามา
โดยสำบายดีเด้อ
ดีบ่สบายดี คอยกำลังนี่สิทดสอบกินบักพริกอยู่เนี่ย
อ๋อ ทดสอบกินหมกพริก
แม่นแม่นบักพริกมาแต่พุ่น
โอ้
ฮอนดอกฮอนดอก
มามาแต่ไสก่อนน้องน้ำ มาแต่เวียด
มาแต่เวียด
ฮอนดอกเวียดได้
จักว่าหวานมาจักดิ
จังเลยว่าสิให้บ่าวน้อยชิมมึงอยู่
เออข่อย
ข่อยเกรงใจข่อยย่านบอกพริก
ข่อยนี่สิขอผ่านนะข่อยนี่
เป็นกระเพาะอยู่เนาะ
น้อย
มากมากเดียวนี่ก็พุ่มบักใหญ่พี่น้องเลยเนาะแต่ว่ามันมันมันมากมันป้อมๆนะแต่ว่าก็ใหญ่แฮงพี่น้องเลยเนาะตำซองมานี่ก็พอแล้ว
แม่นเบิ่งคือสิเผ็ดครับ
แม่นตำใส่มะคุงคักได้
บ่เชื่อนะซีมเบิ่ง
นี่เนาะ
บ่เชื่อบ่
แซ่บพี่น้องเนาะ
ชิมเบิ่งชิมเบิ่ง
ลองบ่อะไร
หืม
พิสูจน์ผมบ่
ลองบ่เปล่านี่
มันมันสิเผ็ดคือบักพริกบ้านเฮาอีกบ่
มีแต่ให้ทางน้องน้ำเพิ่นนะพิสูจน์ให้เบิ่งก่อน
และบ่กินและ
บ่กินบ่
โดย
เบิ่งเล่าคือสิเมื่อยเนาะ
ไล่ก่อน
แม่น้องน้ำเนาะเมื่อยบ่เอ่ย
ไม่เหนื่อยไม่ได้กินข้าวเลย
มื้อนี้
บ่ได้กินข้าวเลย
แต่ว่า
อืม
อ๋อเมื่อวานบ่ได้กินข้าวคือแบบมันเจ็บบ่หรือว่าจังได๋มันเจ็บแล้วก็กินบ่ได้
กินบ่แซ่บ
เออเออพี่น้องเนาะนิ่วแล้วพี่น้องเนาะแบบว่าเกิดจากเอ่อมันสะสมเนาะที่ที่เฮากินน้ำบ่สะอาดเนาะ
น้ำบ่สะอาด
เวลามันกันตองเวลามันค้างพี่น้อง
กินน้ำสะอาดอยู่บ่ซะช่วงนี้
เนี่ยบ่แม่นหัวเชื้อนี่บ่นี่
กินอยู่บ่น้ำหัวในหัวเชื้อนี่
ของน้องน้ำเอาอันบำรุงอันนี้บ่
โดย
อืม
ผสมมันนี่เนาะ
น้ำมันแอซัง
กินน้ำสะอาดกินน้ำหัวเชื้อน้ำทางเมกะเพราะว่าเป็นนิ่วบักไข่ลังเนาะ
เพราะว่าน้ำมันสำคัญได้พี่น้อยเนาะเออคันว่ากินเข้าไปเดี๋ยวโอ้มันบ่มีแนวกันต้องมันก็อันน่ะพี่น้อยเนาะมันเกิดแบบอหยังก็จะว่าหินปูนบ่
แม่น
เป็นคราบหินปูนเนาะมันเกาะคือตะกี้แต่ก่อนเท่ากับคือกันนั่นแหละพี่น้องชุมเฮาเนาะไปกินน้ำสร้างคือกันเนาะน้ำสร้าง
น้ำสร้างน้ำนอง
เออน้ำสร้างน้ำน้องตอนเฮายังน้อยๆก็ได้ชุมเฮาหากนมายาวังโอ้ประมาณสิบสิบปลายปีหรือว่าสามปีนี่แหละเนาะประมาณนั้น
แม่น
ตะกี้ตอนยังน้อยก็ไปห่วยแล้วก็กินแล้วแหละน้ำห่วย
แม่นไปเลี้ยงงัวเลี้ยง
เลี้ยง
หยังเนาะ
เลี้ยงหม้อแล้วก็กิน
โอ้ย
อืม
ก้มใช่แล้วล่ะพี่น้อง
มันก็สะสมคือกันได้ชุมเฮานี่
แม่น
มีคือกัน
มีมี
แต่ว่าแต่ว่ามันบ่ฮู้ว่ามันสิใหญ่หรือน้อยแค่นั้นแหละ
น้อย
แค่นี้มันใหญ่เลยแหละก็เจ็บคือลาวนี่แหละ
เอากินน้ำที่มันบ่ได้ขัดกรองหยังเนาะ
แม่นแม่น
มีผู้คน
ชนใหญ่นี่เป็นลายเนาะเป็นหิวเนาะ
น้อย
เป็นหิวลาย
คือแม่ของสาวสาววันเพิ่นนี่ก็เป็นนิ้วนะ
แม่น
อ่า
ไปปาดบ่ฮะ
ไปแล้ว
อะไร
แม่น
บ่มา
เจ้าเจ้าฮู้บ่
เคยไปแล้วมันไปลืม
จะไปเด่นน้ำลาว
เอ้า
เอ้าแสดงว่าฮู้จักกันบ่นี่
โดย
อืม
ตอนนั้นเราเอาลูกป่าค่อย
โอ้
อืม ชาวบ้านบ้านอะไรน้อยนะ
โดย
โอ้โดยโดย
ตอนนี้เราเป็นแม่ห้างเราเอาผัวอยู่บ้าน
เออ
ตอนมึกจัน
ตอนมึงจันเอาลูกลูกอันนึงลูกผู้หญิง
แม่นมันยิง
แม่นแม่นอันผู้ที่เราเอาอยู่นี่เรายังไม่เคยมีลูกบ่ใช่
ยัง
ยังบ่ได้มีลูกนำกัน
ที่มาเอา
ตอนตอนเรามาเอาอยู่นี่เราบ่ได้มีลูกนำกันบ่
ยัง
เออ
ที่ว่าเราเอาอยู่บ้านเมืองจันทน์นะเรามีลูก
กันน้อยๆนะเด้
โอ้ลูกผู้หญิงผู้หนึงเห็นบ่
เพราะแสดงว่าจะเป็นหมู่กันกับลาวบ่
เป็นเอื้อย
เป็นเอื้อย
เจ้าบ่เป็นเอื้อย
เราเป็นเอื้อย
เราเป็นเอื้อย
เจ้าเออแต่ว่ากลิ้นนำกัน
รุ่นรุ่นเดียวกันนี่มาเราเป็นเอื้อยเราเอาเอาอาย
เป็นพี่เอื้อยเนาะ
เป็นพี่นาง
แต่เอากระยาแล้วเนาะก็รุ่นเดียวก็คือเก่า
แม่นแม่น
ก็หมู่กันเลยเลิกเลย
แม่น
ตะกี้แต่ก่อนก็ไปลิ้นนำกันอยู่บ่
เทื่อหนึ่งคอยไปลิน
เทื่อหนึ่ง
สองเทื่อแล้ว
สองเทื่อ
ไปเด่นอยู่บ้านอะไรน้อยคุณบ่
โดยไปกับลูกปากไว้
โอ้โอ้เอ่ยชื่อมาเราฮู้แล้วเนาะ
โดยมีมีภายในที่ฮู้จักอยู่ในบ้านอะไรน้อยนะหลายอยู่เนาะ
บ่ฮู้จัก
บ่ฮู้จักฮู้จักแต่สาวันบ่
โดย
เจ้าเคยได้เบิ่งคลิปเพิ่นอยู่บ่
เบิ่ง
เบิ่งอยู่
เบิ่งน้ำไผ
เจ้าเบิ่งช่องไหน
ถ้าเบิ่งน้ำ
เบิ่งน้ำหมู่
โดย
เจ้าเจ้าได้เบิ่งอยู่บ่ช่องในช่องหยัง
บ่ฮู้
บ่ฮู้
โดย
เบิ่งผ่าน
เบิ่งผ่านๆบ่
โดย
เบิ่ง
เบิ่ง
คลิปเกี่ยวกับหยังแน่ที่ว่าไปถ่ายเพิ่นน่ะ
ลืมแล้ว
ลืมเลย
โดย
คือทีมงานนี่มีหลายคนได้แต่ว่าไปถ่ายสาววันเกือบเบิดทุกคน
แม่นแม่น
เนาะแล้วเอาไปลงเพจลงหยังนี่แหละ
น่าจะเห็นในทางเฟซเฟซนี้เจ้าได้ลงอยู่บ่
ของข่อยเอาลงอยู่
ข่อยลงอยู่ข่อย
บ่น้อยก็เอาลง
โดย
โอ้เราเจ็บเนาะเจ็บแบบอันนั้น
คือชิเมื่อยเนาะทางแม่เพิ่นบ่ได้ไปหาหมอว่าใช่ไหม
บ่มีเงิน
บ่มีเงินไปซื้อยากินอยู่บ่อืมเป็นมาได้จักมื้อเลยนี่
สองมื้อ
สองมื้อแล้ว
เจ็บ
โอ้ยเนาะน้องน้ำบ่ได้พาแม่ไปหาหมอว่าน้องน้ำมีเงิน
มีเงิน โดย
โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย
ไปหาหมอเพิ่นจะ
ต้อง
แนะนำให้ไปผ่าตัด
แม่น
ครับ
แนวมันต้องผ่าตัดอย่างเดียวแล้วท่านไปหาหมอกันพี่น้อง
เพราะว่ามันใหญ่เลยเด้
นอน
ก็ได้มาน้อยนี่ว่ากินยาอันสลายเอ้าอะไรก็ได้อยู่แต่ว่าอันนี้ใหญ่เกินไปก็สลายพอได้อยู่เลย
นอน
เป็นมาแต่เหิงแล้วบ่แม่
สามปี
สามปีแล้ว
สามปีก่อนหน้านั้นเด้เนาะมันกำลังกระจอกเนาะตอนนั้น
แต่เราบู
ก่อนแม่นก่อนหน้าสามปีน่ะ มันก็ต้องเป็นมาหลายปีแล้วแหละมันก็คอย ก่อโตเรื่อยๆเนาะ มันกันต้องบ่สะอาดมันก็สะสมอยู่หั่นแหละ เนาะ สำคัญนะที่ร้อนเนี่ยอยู่ในกิน เรื่องน้ำเรื่องงานที่ว่าเนาะ กับกินดิบนี่ก็โอ้อันตรายเสี่ยง
แม่นแม่น
เป็นตับพี่น้องเออ
แต่ว่าส่วนหลายทั้งนี้เพิ่น เป็นป่าเป็นอย่างนี้เพิ่นสิกินดิบเลย พอเห็นอ่า
เจ้าก็มากินดิบบ่น้องนะ แม่เด้
แม่กิน
กิน โอ้ กินบ่อยบ่กินดุบ่
กินดุเออมี
บ่กินดุแล้วบ่
คันมาคันมามีนี่ส่วนหลายเป็นป่าเป็นอย่างนี้สิกินดิบหลายกว่าเนาะ ขั้นชมจ้ำแจ่วเลย กินดิบแล้วมันอยาก
ปลามันเป็นปลาน้ำจืดใช่ไหมเนี่ย
น้อย
พยาธิหลาย
พยาธิหลาย
มีพยาธิหลายพี่น้องเลย
ก้อยปลาซิวตะกี้มักคัก
แม่น
อันนี้แหละปลาลงตอนเด้ แล้วนี่บกล้ากินเลยพี่น้องแบบเห็นแล้วก็เยืองค่ะนะ เห็น บ่ไหวพี่น้อง มีแต่อยากกินชุกของมันกินชุกอย่างเดียวพี่น้องดิบกับ อัน เวลาเพิ่น ว่าว่าเวลาไปหาหมอหาหมอมันว่าเป็นพยาธินั่นพยาธินี่ก็ ถามหมอเพิ่นสิถามว่า กินดิบ บ่นู่นนี่นั่นแหละ มันสะสมอยู่ในร่างกายได้พี่น้องเนาะ แต่ละคนนี่มีบัดโลก
แม่น
เมื่อวานไปหาบ่ได้ไปหาหมอซื่อๆ
แม่นบ่ได้ไปกวด
กันไปนี่ก็มีแล้วเด้อ
นี่แหละ
มีมาแต่ก็คู่แล้วก็คิดลายแล้วบัดนี้
ทวิตมีคนเดียวเนาะอยู่เป็นนั่นเป็นใบใบในตับ บ่พ่ออยากได้หมู่มาเป็นโรคหัวใจอีกพอเอ้า มีหมู่มาสอนอีก
มีเบิด
เป็นเงา
โรคโรคหยังก็มี หลาย
หมู่น้อยก็บ่พอความดันมาอีก
แตะกี้แต่ก่อนก็เนาะตอนตอน รุ่น อ่ารุ่นพ่อรุ่นแม่นะ ตอนตอนนั้นเนี่ยยังบ่ค่อยได้ไปหาหมอเนาะ
แม่น
เอ่อแล้วก็บ่ฮู้ว่าเป็นหยังขนาดพี่น้องคนตะกี้นะแต่ว่าบางคนนี่สิอายุยืน ยืนแฮงก็มีหลายพี่น้องเนาะประมาณหลักร้อยนี่มีหลายได้
แม่น
ตะกี้แต่ว่าคุมเมอร์นี่ ประมาณสาม สามสิบปีนี่ก็ไปแล้วเนาะ เออ แบบว่าโรคหลายนะ
โรค
สารเคมีหลายมาง่ายๆแต่คุมเมอร์นี่พี่น้องเนาะ
เป็นผักเป็นหยังก็มีแต่ใช้เคมีเดี๋ยวนี้พี่น้อง
แม่นใช่แบบเร่งพุย
เร่ง
หมากแตงบ่เป็นผักบ่โอ้ยพี่น้องเขียวๆนะอย่าไปซีออนมาเลยพี่น้องอยู่ในตลาดนะ คือแบบ
เราบ่กินดิบแต่พอตู
มีแต่เฮาปลูกเองก็ดีที่สุดจะเนี่ยอยากกินผักกินอย่างไรนะ ประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ ทางแม่น้องน้ำก็นี่แหละอาการเราตอนนี้เนาะ นอนเจ็บอยู่ได้พี่น้อยเนาะ กินยาบรรเทา แก้ปวด
ได้ชื่อว่ากินอยู่บ่ยากะ บ่ได้กินเลย เบิดละ
ยาพารา
ยาพาราซื่อๆ
กินยาพารา
อ
ยาแก้ปวดกับืยาพาราบ่คือกันบ่
ม ก็คืออยู่
อันนี้มันแก้ไข้แก้ไข้แล้วก็แก้ปวดได้น้ำ
เออ
พอแก้ไขไป
อืมพอได้แก้ไขบรรเทา
ได้หน่อยนึงเนาะ มันเทา อ่า
โอ้บ่กินข้าว
เออ
สองมื้อแล้วเราสองมื้อที่สองนี่แล้วเรา
อืม
เจ็บ
เอาเอาซะเนาะเดี๋ยวให้ทาง
โดย
จานลาว
เราก็สิไปคือกันแหละเราก็ได้เนาะ
เพิ่น โอลมกับน้องน้ำเพิ่นไปก่อนพี่น้องเอ้ยโดยสบายดีเด้อน้องน้ำเด้อโดยสบายดีเด้อแม่เด้อ
โดย
โดยอ่าเอาพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเรามาก็เนาะ
ก่อนพี่น้องเอ้ย พี่น้อง เตีด ห้องน้ำดาวแถวนี่ เฮ็ดจังได๋บัดนี้เนาะบ่มีห้องน้ำนะบัดนี้พี่น้อง ไปก็บ่รับบาดนี้โอ้ แล่นบ่รับบาดนี้ แปลนบัดเลยเนาะ เอาโอเคสำหรับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ทางบ่ไลก็จะได้ขอจบคลิปลงไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุขคนเนาะที่เข้ามาติดตาม และให้กำลังใจทางช่องบ่าวไลพาลุยเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องสบายดี